สวัสดีครับวันนี้เพจถังกรองสัตว์น้ำอินเตอร์ มาจำลองชุดกรอง ด้วย drum ล้างอัตโนมัติให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จำลองบ่อหน้างานจริงเลยนะครับสมมุติว่าตรงนี้เป็นบริเวณบ่อนะครับตรงนี้เป็นขอบบ่อครับอันนี้เราต่อจำลองขึ้นมาให้คุณลูกค้าได้ชมกันเลยครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น กรองล้างอัตโนมัติด้วย drum ครับตัวนี้เสถียรมากเลยครับและเป็นที่นิยม แบบว่าระดับสากลในการใช้งานเลยครับด้วยระบบ drum ล้างอัตโนมัติครับ ตัวนี้เสถียรมากครับแล้วก็ตอบโจทย์คุณลูกค้าในท้องตลาด มากครับผมเพราะว่าตัวนี้จะช่วยล้างอัตโนมัติสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาดูแล ตัวกรองครับทำงานอะไรอย่างเงี้ยกลับมาก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้วเลยไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้จะฉีดล้างอัตโนมัติให้เองเลยครับ ผู้ช่วยในการเลี้ยงปลาของเรานะครับตัวนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปชมจุดแรกก่อนเลยนะครับ จุดแรกที่เรามีในชุดนี้นะครับจะเป็น skimmer และสะดือเทียมครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็น skimmer หน้าที่คือ เก็บเศษผิวหน้าน้ำเนี่ยเศษฟองเศษ อะไรที่ปลิวลงหน้าน้ำเนี่ยจะมาลงบริเวณนี้ครับ ส่วนชุดด้านล่างเนี่ยจะเรียกว่า skimmer ครับ skimmer ดูดเศษขี้ปลาใต้พื้นบ่อนะครับ ส่งเข้าปั๊มครับ ปั๊มส่งขึ้น กองตัว drum ด้านบนครับจะมีสติ๊กเกอร์แปะให้ด้านนี้เลยครับ ช่องเติมน้ำส่วนตรงนี้ช่องระบายน้ำทิ้งเวลาฉีดล้างอัตโนมัติครับ เราพาไปชมกันข้างในครับ ข้างในจะเป็นระบบกลไกตัว drum นะครับ สมมุติว่าน้ำเนี่ยเข้าไปในกระบอก drum เนี่ย เรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเริ่มทำการตันใช่ไหมครับพอทำการตันเนี่ยระบบลูกลอยตัวเนี้ย เขาก็จะฉีดล้างอัตโนมัติเองเลยครับเราไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นและของเสียเขาจะปล่อยทิ้งบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ของเสียจะปล่อยทิ้งบริเวณนี้ลูกค้าก็ต่อไปลงต้นไม้หรือท่อระบายน้ำทิ้งได้ครับตรงนี้ครับในการฉีดล้าง1ครั้งเนี่ยประมาณ1แก้วน้ำครับ ตัวนี้จะมีปั๊มฉีดล้างในตัวนะครับไม่ต้องต่อปั๊มน้ำดีกับตัวบ้านซื้อไปใช้งานก็ติดตั้งได้สะดวกเลยครับถ้าเป็นซื้อชุดนี้นะครับ ก็ต่อระบบท่อประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กของปั๊มเสียบปลั๊กของตัวกรองเนี่ยแล้วก็ จะมีปลั๊กอีกปลั๊กนะครับปลั๊ก UV นะครับใช้งานได้เลยครับใช้งานเลยเดี๋ยวเราติดคลิปให้ดูนะครับเวลาฉีดล้างครับเดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปให้ดูครับ ครับพอ กรองเสร็จนะครับน้ำก็จะลงมาสู่ชั้นกลางครับชั้นกลาง เดี๋ยวเราจะแนะนำวัสดุชั้นกลางนะครับว่าควรจะใส่ อะไรบ้างครับ วัสดุชั้นกลางนะครับที่เราจะใส่ไปก่อน อันแรกครับจะเป็น filter mat 2แผ่นล่างนะครับ2แผ่นล่าง และจะเป็นใยแก้วสกอตไบรท์ครับ ชั้นนี้นะฮะ ใยแก้วสกอตไบรท์จะมี filter mat 2แผ่นแล้วก็ใยแก้วละเอียด2แผ่นครับชั้นกลางนะครับส่วนชั้นล่างทางออกม่านน้ำตกเนี่ยครับก็จะใส่เป็นหินภูเขาไฟครับ ภูเขาไฟ ตัวนี้นะครับใช้งานได้ทั้งกรองหลักและกรองเสริมเลยครับผม ตัวนี้ชุดนี้นะครับรองรับบ่อได้ถึง10 ตันเลยครับ10 ตันล้างอัตโนมัติครับเป็นที่นิยมมาก ส่วนด้านนี้จะเป็นกรองธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดเล็กของทางเราครับ กรองธรรมดาชุดเล็กของเรารองรับได้ถึง 1.5 ตันครับ ชุดเล็กนะครับ พร้อมแผ่นสแตนเลสเหมือนกันครับ สำหรับท่านใดที่สนใจชุดกรองนะครับ สามารถส่งรูปบ่อเลี้ยงหรือแจ้งขนาดมาให้ทางเราช่วยดูได้ครับว่าชุดไหน ที่ใช้กับบ่อของคุณลูกค้าเหมาะสมกับการใช้งานครับ หรือว่า ไม่ทราบขนาดเนี่ย แจ้งถ่ายรูปมาให้ทางเราช่วยดูได้ครับ ทางเราได้ช่วยแนะนำนะครับ ทางเรามีสินค้าอีกมากมายครับที่เป็นระบบกรอง น้ำบ่อปลานะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ